สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการทิศทางทองมองอย่างเซียนนะครับ ประจำวันที่ 3 สิงหาคม 2560 ก็ก่อนอื่นเหมือนทุกครั้งที่ผ่านมาครับ ก็เริ่มวันที่ SPDR ล่าสุดก็ไม่มีการเคลื่อนไหวอะไรอีกแล้วนะครับ ก็ไม่ได้มีการอาทิตย์นี้เขาไม่ได้เคลื่อนไหวอะไรเลยครับสำหรับ SPDR ก็คงรอดูท่าทีกันต่อไป เพราะว่าก็เทขายมาเยอะพอสมควรแล้วนะครับ โอเคครับ ประเด็นต่อไปเรามาดูกันที่ เรื่องนี้ดีกว่าครับ เรื่องหุ้นของสหรัฐอเมริกาที่ล่าสุดเนี่ยวิ่งต่อเนื่องเลย ซึ่งผมก็มาให้ดูว่าตั้งแต่ที่ทรัมป์เขาเข้ามาเป็น ประธานาธิบดีเนี่ยหุ้นเขาวิ่งไปไกลขนาดไหนครับเนี่ยดูจากรูปก็น่าจะเห็นได้ชัดว่าตั้งแต่ election day เนี่ย S&P 500 เนี่ยวิ่งขึ้นประมาณ 400-500 จุดได้แล้วนะครับ ก็ถือว่าเยอะพอสมควรเลย แต่ประเด็นมันอยู่ที่ว่า เอ้ย มันวิ่งขึ้นมาขนาดนี้ แล้วมัน bubble หรือยังมัน over value หรือยังนะครับ ผมก็เลยหยิบ สิ่งที่เรียกว่าShiller PE ratio ขึ้นมานะครับ ซึ่ง PE ratio Shiller PE ratio เนี่ยจะเป็น PE ratio ระยะยาว โดยตอนนี้เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 30 นะครับ ซึ่ง PE ratio ที่ระดับนี้มันเท่ากับ เหตุการณ์ที่เขาเรียกกันว่า Great Depression ของสหรัฐอเมริกาเมื่อประมาณปี 1930 เลยนะครับ แล้วก็สูงมากๆ น้อยกว่าตอนแค่ตอนที่เกิด Financial Crisis ปี 2008 แค่เหตุการณ์เดียวนะครับ ซึ่งมันถือว่าเป็นภาวะสุ่มเสี่ยงของตลาดหุ้นอเมริกาอย่างมาก เพราะฉะนั้น ก็ถือว่าตลาดหุ้นอเมริกามีความเสี่ยงสูงนะครับ เพราะว่าจาก PE ratio นี่แหละ เพราะฉะนั้นทองคำก็อาจจะมีสิทธิ์ที่จะมีเงินไหลเข้ามาได้ถ้าเกิดตลาดหุ้นมันเกิด crash หรืออะไรขึ้นมานะครับ เพราะฉะนั้นทางด้านของมุมมองพื้นฐานของทองคำเนี่ยก็มีปัจจัยส่งเสริมค่อนข้างดีทีเดียวครับ โอเคครับ ต่อมาเราก็มาดูที่เรื่องของค่าเงินบาท ก็ยังอยู่ในกรอบประมาณเดิมนะครับ แต่เมื่อวานก็พอ ADP ออกมาไม่ดีตัวเลขของดอลลาร์สหรัฐก็เลยยิ่งอ่อนค่าลงไปทำให้ทองเนี่ยไปทำ low ประมาณ 33.25 ครับ แต่ว่าเช้าขึ้นมาก็ rebound กลับมาอยู่ที่ประมาณ 33.3 เช่นเดิม ซึ่งผมก็ยังกรอบเดิมอยู่ครับประมาณ 33.25 ถึง 33.4 ครับผม ส่วนมุมมองระยะยาวทางด้านกราฟเทคนิคของทองคำเหมือนเดิมเลยครับ ก็เป็นขาขึ้นแล้ว แล้วก็ให้เป้าอย่างต่ำอยู่ที่ประมาณ 1,290 ครับผม ส่วนระยะสั้น ความจริงก็ระยะสั้นเนี่ย เมื่อวานเนี่ยหลังจากที่ ADP ออกมาไม่ดีก็เกิดแรงเทซื้อขายขายนะครับ แล้วก็ไปติดแนวต้านที่บริเวณเดิมที่ 1,270 แล้วก็ลงมา 1,265 แล้วก็เกิดเหตุการณ์ crash ตอนเช้า ซึ่งก็ยังไม่ทราบแน่ชัดว่าเป็น fat finger หรือเปล่านะครับ ก็ crash ลงไปแต่ล่าสุดก็กลับมายืนได้อยู่ที่บริเวณ 1,263 ซึ่งผมมองว่าถ้ามันยังไม่หลุด 1,260 เนี่ย ในภาพสั้นแล้วก็น่าจะเป็นขาซื้อที่ได้เปรียบกว่านะครับ อาจจะเข้าซื้อตอนนี้เลยก็ได้ครับ โดยให้ target ระยะสั้นเหมือนเดิมครับ 1,270 ส่วน target ระยะยาวสำหรับบางคนก็อาจจะ let profit run ต่อไปได้นะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบรายการแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ